สวัสดีนะคะ ขออนุญาต เพื่อนๆด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆด้วยค่ะ อธิษฐานกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านไพ่ยานโลก ขอซึ่งพลังบุญพลังบวกแก่เพื่อนๆนะคะ ท่านมีสิ่งใดจะบอกเบื้องบนฟากฟ้าอนันตจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คะ บอกผ่าน ผู้ส่งสารในวันนี้ด้วยค่ะ รวดเร็ว ทำสิ่งใดอยู่คะเพื่อนๆ ถ้า เพื่อนๆทำสิ่งใดอยู่ เหมือนเบื้องบนมาบอกว่ามันจะเร็วมากนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่ ส่งพลังงาน รวดเร็วมาให้ อ่า เสริมเติมเข้าไปก็คือว่า ลองไปปักธูปสิบหกดอกเนาะกลางแจ้งจะเวลาไหนก็ได้ กลางแจ้งหมายถึงว่าแบบนอกชายคาบ้านนะคะ จะกลางคืนเนาะทำงานอยู่ก็ไปปักกลางคืนก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ ก็ บอกกล่าวพระแม่ธรณีค่ะ ขออธิษฐาน อธิษฐานบารมีนะอ่าอธิษฐานอ้างอิงบุญบารมีในอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ ที่เพื่อนๆได้กระทำมาทานศีลภาวนาต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงค่ะนะ ขอเลยเพื่อความรวดเร็วนะคะ จุดธูปปักธูปกับดินเลย คนน่ากลัวกว่าผีก็ต้องระแวดระวังช่วงนี้ระแวดระวังแบบมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดานี่แหละนะ อ่าถ้าถ้าไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ย เบื้องบนหมายถึงว่าให้เราให้เราระแวดระวังนิดนึง ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรน่าน่ากังวลนะคะเพื่อนๆนะ เป็นเป็นการ การระวัง ระวังแบบเรื่องราวของคน ระวังแบบพลังงานของคนรอบๆตัว ที่เราไม่รู้ว่าเขา มาดีมาร้ายยังไงก็ไม่ได้ให้ระแวงมากไปนะคะ แต่ให้ให้แบบมีสติมีสติสัมปชัญญะ อ่า รู้เนื้อรู้ตัวทั่วพร้อม มีสติปัญญาเราเฉลียวฉลาดพอที่จะเข้าใจว่า พลังงานนั้นมาดีมาร้ายอย่างไรอะไรแบบนั้นนะคะนะคะ ก็ เพื่อนๆทุกท่านผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะ เพราะฉะนั้น เราแค่แบบ ระวังมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ระวังมากขึ้นว่าว่าผู้คนบนโลกใบนี้ตอนนี้มันแบบอืม น่ากลัวมากนะคะ ไม่ได้มีความแน่นอน ความแน่นอนกับความไม่แน่นอนอยู่ด้วยกันนะ เป็นพลังงานที่ ที่ มืดไม่ได้ไม่ได้ส